ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะยาจามะ
นะโมตัสสะสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ทุติยัมปิพุทธังสรณังธัมมังสรณังคัจฉามิสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆัง
ตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจฉตุโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิ
วิโว ภวัสสะ ติโย วิวั
เรียนเชิญผู้ร่วมพิธีได้ลุกขึ้นยืนประนมมือ และถวายความเคารพตามลำดับ ทั้งหมด ถวายความเคารพ เคารพ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ ครับสำหรับในวันนี้นะครับไม่มีพิธีปล่อยปลา นะครับดังนั้นในช่วงสุดท้ายจะได้ถ่ายภาพ เป็นที่ระลึกนะครับอันประกอบ